นี่ค่ะเราก็มาโรยน้ำเชื่อม อุ้ยน่ากินของเขาอยู่นะเธอ
で、待って。
เอ๊ะ โอเคสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเคี่ยว何作る何作る
なんで
何ですかこれ
あんみつ。
อัมมิซึอัมมิซึこれนี่นะคะทุกคนเราจะมาทำแบบนี้นะคะเป็นของหวานこれอังโกโอโมจิ
違う。
นั่นหรอ
あんみつだよ、だから。
อัมมิสึเราจะมาทำตัวนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นของหวานญี่ปุ่นนะทุกคนมันจะเป็นอังโกะใช่ไหมลูกหรือโมจิ
あんみつの具だよ。
อังโกะเป็นอังโกะนะคะทุกคนนี่ค่ะวันนี้ป๊าป๊าวันหยุดนะทุกคนอุปกรณ์ก็จะมี อันนี้คือแป้งอังโกะ แป้งโมจิช่วยพูดหน่อยสิแม่จำไม่ได้อะ
いいよ。
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอังโกะก็คือถั่วแดงนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟรุตสลัดใช่ไหมผลไม้นะคะทุกคนนี่ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยให้ป๊าป๊ายัดเต้ใช้ชูนี้ ハサミはอ่ะ อีหรือ
うん。
ว้าว สวยมากเลย
水。
อ่ะこれนี่ค่ะมิสึ入れて
あ、そう。
มิสึโดโนไคร
わかんない。
น้ำเรากะเอานะคะทุกคน นี่ค่ะ แค่รับต่อ
うん。
ล้างมือแล้วนะคะทุกคนอ่ะหนูไปช่วยป้าฝั่งนั้นค่ะ
当たり前じゃん。
อ่ะ โอเค เอากดน้ำออกให้หน่อยบังกล้องค่ะกดน้ำพ่อกับลูกนี่คือไม่รู้จังหวะกล้องเลยนะคะยืนตรงนี้ได้ค่ะ
水。
อ่ะ
いいよ。水じゃん。
อืออือน่าจะแบ่งทีละครึ่งถ้ามันพลาดเราจะได้เหลือแป้งไว้ผสมไง นี่นะคะพ่อกับลูกเขาทำกันดูนะจะเป็นยังไงนี่นะคะทุกคนสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็จะมีน้ำน้ำร้อนค่ะแล้วก็น้ำเย็นใส่น้ำแข็งนะคะทุกคนนี่ค่ะ สวัสดีหนึ่งหมื่นคนใน เฟซบุ๊ก นะคะ
いいよ。お前、
ねえさっき言ってたやらないでしょ遊ばないよตอนนี้น้องอิงอยากเล่นนะคะไปล้างมือมาเดี๋ยวเราปั้นกับป๊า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 それはโอเค
お前やらないって言ったじゃないかよ。
ทุกคนรอดูนะมันจะได้เป็นแป้งมันปั้นไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
なんだよ。
<laughs> 本当はダメでしょこれ
なんだ。
มารุโนยาสึยัดเตจะไหนเนาะ ทุกคนแป้งของเราตอนนี้เป็นน้ำข้นแล้วเราจะปั้นยังไง
入れすぎた。
どうする
知らない。
ชื่ออะไรเราจะแก้ไขยังไงอ่ะこっちはこっちは入れて
うん。
これ何がある
あ。
これこれな何のไปดูซิแป้งแบบนี้เรามีไหมแป้งข้าวเหนียวこれ多分あるねおばちゃん
うん。
ไปไปเอาแป้งออกมาให้ป้าสิลูก ตอนนี้เราต้องแก้ไขนะคะทุกคนป๊าป๊าใส่น้ำเยอะ
やりすぎたな、水。
ยาดิซุกิ นี่ค่ะไหนหลังจากที่เราผสมแป้งเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ค่ะแป้งเราก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะทุกคนอันนี้เป็นสีชมพูเห็นไหม นี่ค่ะสีชมพูทุกคนและอันนี้คือสีขาว นี่ค่ะเราได้มาสองสีแล้วเราก็จะปั้นเป็นกลมๆลักษณะเท่าที่แม่ดูจากป้าพูดจะคล้ายๆบัวลอยบ้านเราทุกคนแต่เขาจะปั้นใหญ่หน่อย เขาจะเป็นโมจิที่ลูกใหญ่หน่อย
うん、いいんじゃない。
ปั้นเลยค่ะ
で、入れるときにまたこねてやんねえと。
อืม อุปกรณ์ของเราอย่าลืมนะคะ ก็จะมีน้ำร้อนตั้งน้ำร้อนไว้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีน้ำเย็นค่ะ แล้วก็จะมีพวกท็อปปิ้งต่างๆ อังโกะอันนี้คือไทยโกนะนี่
ถั่วแดง
ถั่วแดงทุกคนนี่ค่ะถั่วแดง
ถั่วแดงบด
นี่ก็จะเป็นถั่วแดงนะคะ ตะกี้เราผสมแป้งผิดพลาดนิดหน่อยแต่เราก็แก้ไขได้นะคะทุกคน โอเค
いいよ、ちょっと一個入れてみ。一個。
มิโซะเกะมอโตะฮกอิจะไหนเนาะ ตุ้งตุ้ง นี่ค่ะไหนลองเอาใส่ดูลูก
全部入れてみる。
นี่ค่ะ 入れてว้าวใส่แล้วค่ะ
もう一個入れたらピンクも入れてみればいいじゃん。に、さんこぐらい。
ใส่สีชมพูได้ไหมอันสีชมพูเลยค่ะนี่ค่ะก็จะเลอะหน่อยวันนี้วันหยุดของลูกนะคะทุกคนให้นางหน่อยวันนี้
เริ่มแข็ง
วันนี้กำลังจะทำอัมมิสึนะคะทุกคนนี่ค่ะเป็นของหวานญี่ปุ่นนะคะจะเป็นโมจินะคะทุกคน เราดูว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงใส่สีชมพูยังคะ นี่ชมพูใส่แล้วง่ายๆก็จะคล้ายๆบัวลอยบ้านเรานะทุกคน อุ้ยสีชมพู ดูดูทุกคนดู
大丈夫かな。
นี่ค่ะ วันนี้อันนี้คือไอเดียป๊าป๊านะคะทุกคน
ทำเยอะๆหน่อยทำเป็นบัวลอยด้วย
ทำเยอะๆหน่อย อ่ะเรามีจะแบ่งให้เป็นบัวลอยด้วยเหรอลูก
มันแป้งมันเยอะอีกแล้ว
เดี๋ยวบัวลอยค่อยปั้นเล็กๆ
อันนี้ปั้นใหญ่ My god
แยกปั้นค่ะจับชมพูแล้วอย่าไปจับขาวนะมันจะเป็นพิงค์เกลือ แยกค่ะแยกค่ะ
มันไม่ติดมือมันไม่ติด
น่ะเห็นไหมมันชมพูไหมเชื่อยัง
ไหนอ่ะ ก็หนูใส่สีชมพู
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้องรอให้มันลอยขึ้นมาก่อนนะคะ น้ำปุ้มใครปะปะ
にふん。
ประมาณสองนาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมา ปั้นเร็วปั้นเร็วเราใส่น้ำน้อยหรือเปล่า เราใส่น้ำต้มน้อยอันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะทุกคน นี่ค่ะกำลังลอยแล้วค่ะทุกคนดูมาดูตอนมันลอยขึ้น เห็นไหมลอยแล้วอ้าเด็กก็ป๊าป๊ามาเตะ แล้วเราก็มาตักใส่น้ำเย็นนะคะทุกคน นี่ค่ะแช่ในน้ำเย็น
ถ้าเป็นบัวลอยก็เอาใส่เอาใส่นมเลยเนาะ
พิงเก๋ อืม
นมหวาน
นี่สีชมพู
แตกแล้วแตก
白いのが全然できないじゃん。
大きくやったから。
それは大きいでしょ？
นี่ค่ะ อันนี้อันมิซึนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วแดงนะคะทุกคน แล้วก็ออกมาในกล่องโคเรโมนะนี่
これは黒蜜。
คุโรมิสึน่าจะเป็นน้ำเชื่อมนะคะทุกคน ตัวนี้ น่าจะเป็นน้ำเชื่อม
まあ、ソースみたいなやつ、ソース。
อืมอาไมโนโกโตะ
蜂蜜みたいなやつ。
ฮาจิมิสึคล้ายๆน้ำผึ้งนะคะตัวนี้ทุกคนคล้ายๆน้ำผึ้ง
蜂蜜が黒くなってる。蜂蜜が黒くなってるの、これ。
これは
だからそれは果物。
คุดามโนะ อันนี้จะเป็นผลไม้กระป๋องนะคะทุกคน fruit salad นี่ค่ะใช้โชโดยเตะ
まあ、果物だよ、果物。
คุดามโนะ
おいしい。これ果物。
นี่ค่ะเรามาดูกันว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง หลังจากที่ตะกี้เราวุ่นวายกับการทำโมจินะคะทำแป้งโมจิตัวนี้ ทุกคนดูนี่ค่ะสีชมพูยกให้ดูหน่อยค่ะน้องอิงสีชมพูกับสีขาว อันนี้เป็นโมจินะคะ ที่เราเพิ่งทำตะกี้ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น
あんこ。
อังโกะนะคะ ยกขึ้นเลยค่ะลูก อังโกะนี่คือถั่วดำนะคะ ทุกคนแล้วก็อ่ะถั่วแดง
ถั่วแดง
นี่ค่ะสกิโนะนี่ฮ่องโกนั่นเนาะ
寒天。
คันเต้งนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นวุ้นใสๆนะคะ ทุกคน
มันใช่
ต่อไปก็จะเป็นโคเรนันหนู มันเป็นเม็ดอะไรไม่รู้ทุกคนเป็นสีดำๆมาแมะ
豆何の豆？
黒豆。
黒豆。
คุโรมาแมะเม็ดสีดำ
ถั่วถั่วดำไหม
ถั่วดำ
うん、ยกไม่ได้
ยกเลยค่ะ อันนี้เอามือจับด้านล่างหน่อยสิไม่โปรเลย นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลไม้กระป๋องนะคะ fruit salad ของเรานะคะทุกคนไฮใช้โชนิโดยาเตะ
入れて、やって。何先かわかんない。
อันนี้จะเป็นของหวานนะคะทุกคน
なんでもいいんだよ、だから。
ให้ใช้โชนิไอซ์นี่ค่ะเราจะมีไอติมด้วยทุกคน
違うよ。アイスが入るから。
先じゃない。アイスがありますって言ってんの。
อ่า
はい。誰？何？
な、何やるの
なんでもいいよ。何？
อ่าใช่ใช่ใช่โชนี่นะนี่ตอนนี้เราก็ทะเลาะกันไปแปดรอบแล้วนะทุกคน ใส่วุ้นก่อน
お
นั่นนี่ค่ะใส่วุ้นลงไป
じゃあ、からが邪魔くせえな。
นี่ค่ะ
黒豆。
คุโรมาแม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำอันมิสึนะคะ ก็ของหวานญี่ปุ่นเลยทุกคน ง่ายๆ อันนี้ก็จะเหมือน บ้านเราบัวลอยลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะ
แต่บัวลอยไม่มีรสชาติเลย
บัวลอยไม่มีรสชาติเลยเหรอลูก นี่ค่ะแล้วก็จะ
うん。これまた寒天。
んそんなん言うんだ。
うん。
これ、全然入れてないじゃん。
ちょっとだけ喧嘩しない
だから、
忘れてない？
すべてね。
ああ。
อ่ะ
じゃあいいよ、あげる。
นั่งอ่ะ入れて
はい。押さえて。
じゃあにこ、にこさんこ。
は
にこさんこ。
はいはいはい、オッケー。
うん。
さんこでアイス。
ちっちゃいかな。
はい。うわ。
いや、あん。
あ、あん。
ก็จะเป็นเหมือนไอติมบ้านเราเลยทุกคน แต่เครื่องเขาจะเยอะหน่อยอะไรประมาณนั้น
บิงซูคล้ายๆไม่ไม่
จะบิงซูก็ไม่ได้เครื่องเขาเยอะ นี่ค่ะ
うん、綺麗じゃん。綺麗じゃん、男なの。
อืม ลูกก็มีความขี้อวด ขี้ยอ
อร่อยไอติม
ほら、やってみるよ。
ฮะ
อ่าให้ให้ยากิยาเตะ
さっき。
さっき。
ตัวเตะこっち
手前に引いて。
อ่ะไม่ไม่อีกลายหนึ่งลูกลายขวาง
なんだ
斜めにすればいい。
เออโซ่นี่ค่ะ ตัก
もっと縦、縦だもん。
วิธีตักไอติมนะคะ
ええ。
เพิ่งไปดูจากในทีวีญี่ปุ่นมา เขาแบบว่าต้องตักประมาณนี้ป้าก็เลยอยากให้ลูกลองทำแล้วก็ แล้วก็ ไม่เป็นเหมือนเขา เอลิมิเตอร์ชิงเอา
どうしよう。
อ่ะ มันงอลงแล้วลูก อุ้ยอุ้ยตะกี้เห็นเขาทำในทีวีนะทุกคน
これ
อี
やっぱ全然全然違う。全然違うよ。
แม่บอกว่า อันนี้นะทุกคน เรามีที่ตักไอติม แต่ไม่
どうしよう。
はい、頑張って
ねえ、どうすんの？
知らねえ。新型やめちなんねえな、やっぱな。
いやいや、そんななんない。
ตะกี้เราดูทีวี เอาช้อนมาตักใช่ไหม แล้วเรา warm ในมือแล้วมันจะเป็นม้วนๆนะคะทุกคน
まあいいや。
มันจะได้ แต่พอเรามาทำจริงๆ มันบ่ได้
まあこんなもんでいいんじゃないの？で、
終わり
じゃあ、ぶどう蜜。
นี่ค่ะเราก็มาโรยน้ำเชื่อมอุ้ยน่ากินของเขาอยู่นะเธอ
で、だけ
เอ๊ะちょっと待って新しい
できた。できた。
うんうん。
โอ้ย
さっきできたの。
ว้า
じゃあ、オッケーじゃねえ。
ว เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนอังมิซึของเรา
ちょっとくらいできていた。
ちっちゃいけどな。
どう行くの？
ใช่แต่มันคาวายคณะวุ่นวายของเรา กว่าเรากว่าเราจะได้อังโกมาทุกคน เราไลฟ์ไปสามรอบ ทะเลาะกันอยู่สี่รอบ มันเทิงมาก โอเคสเก
あ、どうぞ。
นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวนะนี่ค่ะกล้องนี้ก่อน
もう一個いってくれますか？
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกล้องให้เฟซบุ๊กดูหน่อย
おーい、なんか
นี่ค่ะหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
わお、 Oh my god。
นี่ค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้
これこれの味みたい。
อ่ะ
変な味。うん。
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนอังมิซึของเรา